สวัสดีครับ อยู่กับช่องอีสานบ้านนาเก่าครับ วันนี้ พามาเบิ่งฟาร์มวัวเสี่ยโซ่ครับ อยู่บ้านคูขาดครับตำบลหนองเหล่าอำเภอเขื่องในครับเนี่ยฟาร์มใหญ่ครับกำลังบูรณาการต่อเติม บรรยากาศรอบนอก บรรยากาศดีแฮงครับ เดี๋ยวพาไปชมวัวของเสี่ยเพิ่นเออแต่ละตัวสุดยอดครับ มีแต่ตัวงามๆเนี่ยมีป้ายชื่อพร้อม ตัวนี้บราวนี่บราวนี่น้องบราวนี่ครับ เนี่ยตัวเนี้ย
ให้บ่หลายมัน
นี่
ขอจักโตก็บ่ให้บ่หลาย
ดีครับ นี่แต่ตัวงามๆครับนี่น้องปีใหม่ น้องปีใหม่ ให้ดูโฉมหน่อยสินี่โอ้โหมีป้ายทุกตัวเลยตัวนี้ นี่ครับเจ้าของเพิ่นนี่ เสี่ยโซ่ครับกำลังให้อาหาร โอ้โซ่ก็ให้ดูเลยอะให้แนวนั้นเลยพ่อใหญ่นี่
อันนี้ก็เหรอก็ให้จักเขียว
โอ้เนี่ย
เดี๋ยวนะสองสอบแล้วกัน
นี่ครับสุดยอด
ผมผมจะใกล้มัน
เว้ย
นี่ล่ะ
คือโหดแน่ตัวห้าเนี่ย
หวงหวงมัน
โอ้โห
เก็บกินนี่แหละ
บ่ถ้ามึงไปจับมันเป็นหยังบ่ซัวโอ้สุดยอดเนี่ยครับเอ้ามันบอกมึงคลอดพร้อมบ่ซัวนี่ผสมแม่นบ่นี่คลอดวันที่หกนี่ สุดยอดของลำตัว นี่ครับ โกโก้ น้องโกโก้ อันนี้ลูก ตัวเมียแล้วตัวผู้ส่วน
ตัวแม่
อ๋อไม่ใช่ตัวเมียเหมือนบ่นี่
แม่
เออ มันก็สุดยอดเสร็จแล้วนี่ มูลค่าอยู่นี่บ่ต่ำกว่าสามสิบล้านนะ นี่ก็ตัวเมียอีกบ่ส่วนนี่
แม่
แยกเพศบ่เขาผสมแยกเพศบ่
ลูกตัวแม่ ว่านำเขาสองตัว
ครับ โอ้ หนึ่งวัน
งัวผู้
เอ้ย โอ้ย มันก็สุดยอด โอ้ มองหน้าอีก เนี่ย นี่ครับ นี่ตัวใหญ่ๆ
จักตัวคันโชควัดนั้นมัน
นี่
เว้ยเอามันรักเขาบ่ใจเลยนี่
<laughs> บ่ได้บ่ได้เช็คจำนวนแม่นบ่ลุงกด
เออ โอ้ยยิงว่าผู้นี่มันสิไปเลยครับ ผู้บ่ อืม มันไปเลยมันขาแกงมันเดียว
ใส่ โอ้ตัวผู้บ่นี่
แม่น
เจ้าคือแบบงามว่ะ
บ่ได้ยงแก่แต่มันยงอยู่มันจะเป็นง้อแก่เอาบ่ฟัง
นี่
มันลามนี่ ง้อเลย
ดีครับ นี่ น้องเจมม่า ก็มีลูก เพศเมียให้กันตอนนี้ นี่ครับ สุดยอดครับ นี่ก็กำลังก่อสร้างอีกต่อเติม อีก อีก อันนี้ทั้งยังกันผสมบ่นี่ นี่
ว่าเนี่ยเลือดร้อยมันม้วนม้วนลูกมันเสีย
บ่ เออบอกนี่อีนี่คือจะขาดแต่ตืดปืดอยู่พี่ห้านี่ น้องลงบุตรตัวห้านี่ตืดปืดอยู่พี่ ตัวห้านี่ตืดปืดอยู่ นี่ เชิญมาแวะเยี่ยมชมครับที่บ้านคูขาด เออ ดีครับ
โอ้ยพี่น้ำว่ามึงน้ำน้ำน้ำ
มีทุกขอกเลยแต่มีทุกขอกทุกตัวมาเลยนี่ เนี่ย ขอจับหน่อย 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 เฮ้ย จับได้บ่นี่ <laughs> เว้ยมันเหยียบมาแล้ว เหยียบอยู่บ่ นี่ มา ขอจับหน่อย โอ้ โอ้ สุดยอดครับ เพีย กำลังให้อาหาร เจ้าของฟาร์มเพิ่นผู้ดูแล ดูแลเองบ่ต้องจ้างลูกน้อง ใส่ให้มาจักสอบนี่ซัว
นะ
นี่ มื้อ
มือละสองสอบ
มื้อละสองสอบ
อืม เออแล้วสองสอบนี่เบิด ถามว่ากินน้ำเลย
ว้ายสมพอ
เนี่ย
รูปหล่อเด้อวะ
แค่จะกินแค่จะฟังฟาร์มกินน้ำนี่มือละสองสอบครึ่ง
<laughs> เฮ้ย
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 มา ว้าวเรียนซื้อของจริงเลยนี่
โอ้ ให้จักชั่วโมงแล้วให้โซ่นี่
อาหารเช้า
อืม
เช้าแลง
แต่ตอนวันนี้ยังไม่หยังมาเลย
ให้ ยัง เพียงแล้วก็มาหยา เพียงแล้วก็หยา
อย่ามือจังมัน
มือละจังมาแล้วไอ้จ้อยตัด
ตัดที่ใส่เหรอโซ่
ตัดที่นี่ที่นี่แก มีหุ่นมาแน่นะ
โอ้เอาอยู่หุ่นคนมาเหมือนละแม่นบ่
นี่แล้วไม่รู้ว่าเรามีกับเมียนเบิดบ่เนี่ย
ไอ้เป็นคนมาให้
ครับแม่นเบิดฮอดคันภูเขา
ลงไปผิด อ๋อ
มันก็สิอ้อมหัวบ่โซ่
เนี่ยสัญญาณ
เอ้
น่ะ
ไปนี่เร็ว
โซ่
นะ
อ้อมหัวบัด
ผู้ใดบุญอยากมา
แม่น
อ้อมหัวปล่อยเนาะ
เอิ้นให้มา
บ่แล้วบ่ปล่อย
เอ้า
ปล่อยบ่ได้ มันเอาบ่ฟัง
เขาผูกไว้สิ
ฮะ
ผูกไว้สิ
อะไร
หัวน่ะ
เอาไว้ค้าคอยสิเด้
บ่แม่นมันปล่อยมันบ่
บ่บ่
เฮ้ยจะปล่อย
โอ้ขัดปล่อยออกท้องไปแล้วร้อย
โอ้ยจะ
น้ำหอด
แตกบึ้มบึ้ม
ไปเอา
ปลาคอผมนะนี่
แตกบึ้มบึ้มไปแล้ว
บ่แล้วก็ปล่อยออก แต่ละสองตัวปล่อยแม่
ปล่อยแล้ว
บอกอยู่ข้อนี่ตำมึงบ้ามึงบ้า
เนี่ย
ปล่อยมันต้องมีทางยางลง
ฮะ
ให้อาหาร
ผสมหัว
บ่เลี้ยวยังบ่เลี้ยว
เอ้ย มันจะเลือดร้อยเหมือนบ่โซนี่ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ นี่ วันละสองสอบ หัวอาหาร เช้าแลงบ่โซ
แม่น
มันก็สุดยอดแล้วนี่ คือบ่อ้อมผาแยงให้มันล่ะโซ
ฮะ
คือบ่อ้อมผาแยง
ยังก็
บ่อ้อมกันยุงให้มันแหม
ความตัว
รอก่อน ขายตัวเดียวนี่ก็แต่งเมียได้ตัวโซนี่ ตั้งแต่ลูกนี่ก็ได้เมียตัวนี้ เอา หำบ่โซนี่
ข้าวโพด
ฮะ
ข้าวโพด นี่ข้าวโพด
ตอบยังก็สู้
ข้าวโพดเนี่ย
ข้าวโพดครับ
โอ้ผู้ใดมาส่งเจ้าตั้งแล้วไหน
น้ำกระต้น
ใส่
เอาให้ยังเลยไป
ตอนเราจะแบบ
โอ้ข้าวโพดอันนี้
จักคือกันผมบ่ได้ถามเพิ่น
ข้าวโพดบด
อะไรยังไงเรื่องกี่เดียวครับ
เงิน
ให้เราเก็บขี้มัน แล้วเราจะเก็บขี้มันทั่ว
จังหน่อย
จ้างอีกเนี่ยตีคนนั่น
ว่า
ว่าเห็นยังผู้เดียวจะเงินทองไว้ไว้ใส่
ควรเรา
มันตายก่อนเด้อสิบอกให้ บดอยู่บ่โซ่เสือบดอยู่บ่นี่
การแขนที่ทหารการแขนที่
เอ้ย อันนี้ผสมลงไปโซ่นี่
สวมแล้ว
ผสมแต่ตัวเอาแต่ตัวเมียเลยเนาะ
อืม
ผสมเองก็เป็นยังไง
เนี่ยหมอโบเลย
ซุปนี่เมียนเหมือนนี่บ่ พี่ครับเอ้ย สุดยอด
ข้าวโพดนั่นสิยังเหรอ
นี่ครับ เบิ่งมุมไกล ว่า คลิปนี้ไว้ที่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยครับสวัสดีครับ